ครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wander Together ชวนกันตะลอนกับผมต้องชวนกันตะลอนอีกหนึ่งครั้งนะครับผมห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวเชียวเกี่ยวกับเรื่องคาราโอเกะนะครับผมโปรแกรม Extreme karaoke ของเราได้เองนะครับวันนี้ มีโอกาสดีที่เราจะได้มาทำการอัปเดตกันแล้วนะครับผมเช่นเคยว่ายังไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับอุปกรณ์ในการทำภาพเนี่ยยังเสียอยู่ก็คือเจ้ากล้องตัวเก่งของผมนี่เองเพราะว่าในการซ่อมนั้นต้องใช้ปัจจัยพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับผมก็เลยยังไม่มีโอกาสได้มาพูดคุยแบบเห็นหน้าค่าตากันนะครับผมหากว่าใครที่จะร่วมสนับสนุนในการซ่อมแซมกล้องจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมเพราะว่าต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งทีเดียวเชียวเพราะว่าเลนส์พังนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำการอัปเดตเพลงนะครับผมของโปรแกรม Extreme karaoke ที่โปรแกรมเองเนี่ยเป็นเวอร์ชัน2นะครับผมเป็นเวอร์ชันในการให้เราทดลองใช้งานหรือว่าเวอร์ชัน shareware นะครับโดยที่ไม่มีการจำกัดอายุการใช้งานแต่มีเพียงแค่บางฟังก์ชันที่ถูกจำกัดแต่ก็ยังสามารถใช้ในการเล่นคาราโอเกะนะครับผมในการฝึกขับร้องและร้องสังสรรค์กันได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ของเราเองได้รับโอกาสจากอาจารย์ต้อมเจ้าของ Facebook วงดนตรีคาราโอเกะที่ท่านได้จัดทำเว็บไซต์นะครับผมเรียกว่าเว็บบล็อกนะครับเพื่อให้เราได้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมหรือบางคนมีโปรแกรมอยู่แล้วสามารถที่จะทำการอัปเดต มิดี้รายเดือนได้นะครับผมหากว่าใครยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรด้านล่างนะครับผมจะมีลิงก์อยู่ คลิกไปตรงนั้นนะครับท่านก็จะมาปรากฏหน้าตาแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับผมนี่คือเป็นเว็บบล็อกที่อาจารย์ต้อมเจ้าของ Facebook วงดนตรีคาราโอเกะท่านได้กรุณาจัดทำมาให้เราได้ใช้งานกันนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับผมเราจะมาเจอส่วนตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นช่องของชวนกันตะลอนนะครับเป็นเวอร์ชั่นที่อาจารย์ต้อมท่านแจกให้เราทดสอบในการใช้งานมาเวอร์ชันก่อนตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะครับตอนนี้เราจะทำการอัปเดตเวอร์ชั่นของ เพลงนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับผมโดยที่อาจารย์ต้อมเองท่านจับใส่โปรแกรมให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราแค่ทำการดาวน์โหลดแตกไฟล์สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมวันนี้แน่นอนเองว่าเนื่องจากเป็นการอัปเดตทั้งโปรแกรมนะครับจะต้องมีรหัสผ่านซึ่งรหัสผ่านจะปรากฏในคลิปของเราในช่วงนาทีที่8นะครับผมฟังดีๆนะครับในช่วงนาทีที่8นะครับท่านคลิกไปตรงนั้นก็จะปรากฏรหัสผ่านออกมาให้เรานะครับ หากว่าใครที่มีโปรแกรมอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เราเล่นไปแล้วในบางครั้งเกิดปัญหานะครับผมบางประการนะครับก็มาดูตรงนี้ อาจารย์ต้อมท่านก็ได้นำคลิปในส่วนที่ผมทำการแก้ไขปัญหาบ้างบางส่วนนะครับผมก็มาวางมาให้แล้วอย่างเช่นว่า แก้ปัญหาการจอขาวหรือว่าจอดำที่มีเฉพาะตัวเลขทำอย่างไรดีนะครับผมอาการเสียงไม่ออกทำอย่างไร ภาษาต่างดาวทำอย่างไรนะครับ ในการเปลี่ยนฉากพื้นหลังนะครับผมเหล่านี้ก็จะมีการรวบรวมมาให้แล้วนะครับ ลองดูว่าด้านในก็มีหลาย ๆ โปรแกรมที่น่าสนใจทีเดียวเชียวรวมถึง Soundfont ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เรามีโปรแกรมอยู่แล้ว เราต้องการแค่จะดาวน์โหลดเฉพาะมิดี้รายเดือนก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ผมก็จะมีมิถุนายนนะครับนี่ให้เราเลือกดาวน์โหลดก็คือคลิกไปได้เลยนะครับ ก็ส่วนตรงนี้กรกฎาจะเป็นเวอร์ชั่นไม่ใช่เวอร์ชั่นสิต้องบอกว่าเป็นเพลงที่อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับ หากว่าเราอยากรู้ว่ากรกฎาคมเนี่ยอาจารย์อิทธิศักดิ์ศรีพัฒน์ท่านได้รวบรวมมิดี้ที่จัดทำโดยเหล่าอาจารย์นะครับผมผู้ประพันธ์ทุกท่านต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งอาจารย์ผู้แต่งมิดี้และก็อาจารย์อิทธิศักดิ์ศรีพัฒน์นะครับที่ได้ให้เรามีมิดี้ดีๆในการฝึกขับร้องและร้องสังสรรค์กันนะครับผมเน้นย้ำเสมอว่า ห้ามมีใช้เชิงพาณิชย์นะครับหากว่าเราต้องการทราบชื่อเพลงเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ NCN กับ EMK นะครับ NCN พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะมาปรากฏหน้าตาตรงนี้นะครับ บอกว่า NCN เนี่ยจะประกอบไปด้วยเพลงอะไรบ้างนะครับ ก็ตั้งแต่ 1 จนถึง 18 นะครับ ก็มีทั้งหมด 18 เพลงที่เป็น NCN นะครับ ของ EMK จะถูกแบ่งเป็น A กับ B นะครับ2ส่วนตรงนี้ต่างกันอย่างไร ความจริงแล้วไม่ได้ต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าในหน้าตาของโปรแกรม Extreme karaoke เนี่ยตัวแสดงผลชื่อของเพลง จะยาวแค่ 20 เพลง เพียงเท่านั้นเองนะครับผมอาจารย์ต้อมท่านก็เลยแบ่งเป็น A กับ B ไว้ให้เรานะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของ 21-33 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพลงเหล่านี้นะครับผมของเดือนกรกฎาคมนะครับที่มีการเพิ่มเข้ามาในส่วนของโปรแกรมเวอร์ชัน7นะครับของอาจารย์ต้อมที่ท่านจะนำมาให้เราได้ฝึกขับร้องและร้องสังสรรค์กันนั้นมีอะไรบ้างนะครับหากว่าใครมีโปรแกรมอยู่แล้วดาวน์โหลดเฉพาะมิดี้ไปก็ได้นะครับผมก็คลิกไปที่โหลดฟรี NCN นะครับ 7-2564 ก็จะมาปรากฏหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มุมขวามือตรงนี้จะมีเมนูดาวน์โหลดก็คลิกไปตัวนี้1ครั้งนะครับหากว่าใครใช้เป็น Google Chrome เหมือนกันทางด้านล่างซ้ายมือก็จะมีเด้งลงมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ดูนะครับหากว่าใครที่ต้องการดาวน์โหลด EMK ของเดือน 7 ก็คลิกไปที่โหลดฟรี EMK นะครับ หน้าตาแบบนี้เหมือนกัน เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาดาวน์โหลดที่เมนูฝั่งขวามือตรงนี้ แน่นอนเหลือเกินว่าในการดาวน์โหลดตรงนี้ไม่มีการจำกัดรหัสผ่านใดๆนะครับหากว่าท่านคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยระบบแจ้งว่าไม่สามารถเข้าถึงหน้าตาเว็บไซต์ได้หรือว่าท่านไม่มีสิทธิ์เข้าถึงเนี่ยอาการนี้แก้อย่างเดียวก็คือท่านทั้งต้องล็อกอินตรงนี้ก่อนนะครับ พอเราคลิกเข้ามาตรงนี้หากว่าเป็นรูปสีดำๆเนี่ยสีเทาๆนะครับท่านยังไม่ได้ล็อกอิน ท่านต้องมาคลิกตรงนี้เพื่อทำการล็อกอิน Gmail เสียก่อน พอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ เพียงเท่านี้เองในการดาวน์โหลดนะครับผม MIDI รายเดือนนะครับ นี่คือการดาวน์โหลดรายเดือนนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการทั้งโปรแกรมเองและ MIDI ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับผมให้เราเลื่อนมาด้านบนนะครับ จะมีคำว่า Extreme karaoke 7-2564 V.7 ก็คือเวอร์ชัน7 นี่เองนะครับผมก็ทำการคลิกไปตรงนี้ 1 ครั้ง ระบบก็จะสวิชมาหน้าตรงนี้ให้เรานะครับ หลังจากที่เรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ สังเกตนะครับ จะมีคำว่าดาวน์โหลดสีฟ้าๆท่านจะดาวน์โหลดตรงนี้เลยก็ได้ หรือท่านจะมากดดาวน์โหลดจากเมนูตรงนี้ก็ได้สำหรับผมเองเนี่ยผมก็จะแนะนำให้กดดาวน์โหลดผ่านเมนูตรงนี้จะสะดวกกว่านะครับ เหมือนเดิม หากว่าเราคลิกดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยหน้าจอบอกว่าท่านไม่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูล หรือว่าหน้าจอเป็นสีขาวๆแจ้ง error อะไรก็ตามเนี่ยมีเหตุผลเดียวก็คือท่านไม่ได้ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ ท่านต้องคลิกตรงนี้เพื่อทำการป้อน Gmail ของท่านเสียก่อน พอป้อนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับผมมาดาวน์โหลดกันเลย คลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบแจ้งเลยว่า Google Drive ไม่สามารถสแกนไฟล์นี้เพื่อตรวจหาไวรัสได้ เพราะไฟล์เนี่ยมีขนาดใหญ่เกินไป จะดาวน์โหลดต่อไปหรือไม่ก็กดดาวน์โหลดต่อไปได้เลยนะครับนี่ หากว่าใครที่ใช้เป็น Google Chrome เหมือนกันสังเกตด้านล่างซ้ายมือนะครับ จะบอกอัตราการดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ว่าตอนนี้ไฟล์ของเราเนี่ยดาวน์โหลดไปถึงตรงไหนแล้วนะครับ เราก็สังเกตได้ไม่ยาก ตรงนี้จะบอกว่าความเร็วนะครับว่าเราดาวน์โหลดมาแล้วทั้งหมดกี่เมกะไบต์ สังเกตไฟล์ด้านบนนะครับ จะบอกว่ามีขนาด 1.4 กิกะไบต์เพราะฉะนั้นเมื่อท่านแปลงมาเป็นหน่วยเมกะไบต์เนี่ยก็จะประมาณ 1,400 เมกะไบต์นะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดตรงนี้แต่ละคนจะช้าเร็วเนี่ยต่างกันนะครับผมเพราะฉะนั้น ของผมเองจึงทำการดาวน์โหลดไว้แล้ว เผื่อว่าบางท่านนะครับผมอยากจะให้ข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับ ผมก็จะมาอยู่ตรงนี้ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับโอเคนะ ขออนุญาตหยุดไว้ก่อนนะครับ จะได้ เห็นว่า ไฟล์ของเรานั้นนะครับ ผมเมื่อทำการดาวน์โหลดแล้วเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมทำการดาวน์โหลดให้ท่านแล้วนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ตรงนี้ชื่อว่าไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ไฟล์หนึ่งไฟล์ชื่อว่า Extreme karaoke 2564 V.7 นะครับผมนี่คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดๆก่อน หากว่าใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยไฟล์เป็นหนังสือสามเล่มเข็มขัดรัดอยู่แบบนี้ แสดงว่าท่านใช้เป็นโปรแกรมแตกไฟล์ในเครื่องท่านชื่อว่า WinRAR หรือ WinRAR นะครับ ท่านก็คลิกขวาแตกไฟล์ได้เลยนะครับผมหากว่าท่านใช้เป็นโปรแกรม WinZip ตัวนี้นะครับผมจะเป็นรูปซิปตรงกลางนะครับ หากว่าท่านใช้เป็นโปรแกรม 7-Zip ตรงนี้จะเป็นรูปเลข 7 นะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเขียนว่า zip ก็คือ ZIP ทั้ง 3 โปรแกรมนี้ท่านใช้โปรแกรมไหนก็ได้นะครับ ผมมีค่าเท่ากันนะครับ จากนั้นท่านก็คลิกขวาเลือกคำว่าแตกไฟล์ที่นี่ หากเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่า extract here นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยระบบจะให้ท่านใส่รหัสผ่าน ท่านจะต้องใส่รหัสผ่านตามที่ระบุไว้ในนาทีที่ 8 เสียก่อนนะครับผม หากว่ารหัสผ่านถูกต้องนะครับ ระบบก็จะทำการแตกไฟล์ให้ท่านนะครับผมส่วนตรงนี้ผมมีทำการแตกไฟล์แล้วนะครับ ระบบจะถามว่าท่านต้องการจะแตกไฟล์ใหม่หรือไม่จะแทนที่ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ผมก็กดใช่ทั้งหมด ระบบก็จะทำการแตกไฟล์ให้ผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ยกเว้นไว้ก่อนนะครับผม หากท่านใส่รหัสผ่านผิดจะเกิดอะไรขึ้นสมมุตินะครับ หากว่าท่านใส่รหัสผ่านผิด นะครับ ระบบจะฟ้องว่ารหัสผ่านที่ระบุไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นท่านจะต้องใส่รหัสผ่านให้ถูกต้องก่อนนะครับ ผมรหัสผ่านดูในนาทีที่ 8 นะครับนะครับ เมื่อเราทำการแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยแต่แดนเราจะเข้ามาดูข้างในกันนะครับ ผมว่า ไฟล์ของเราหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ จะเป็นหน้าตาที่เราคุ้นเคยกันของโปรแกรม Extreme karaoke เวอร์ชัน2 นะครับ เพียงแต่ว่าจะมีการเพิ่มเพลงเข้ามาเท่านั้นเอง เรามากดเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ผมกดที่ Kara Player ครับ ดิ้งเข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เพลงที่เราจะทดสอบกันตรงนี้มีเพลงอะไรบ้างผมขออนุญาตยกตัวอย่างสัก 4-5 เพลงก่อนในช่วงสั้นๆนะครับหากว่ายาวเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีการตัดเสียงเพลงของเราออกไปนะครับ นี่เลย ขอจะหยุดแค่นี้ก่อนนะครับนี่คือเพลงที่1ละ ดูซิว่าเรามีเพลงอื่นไหมนี่ไง นะครับเดี๋ยวดูเพลงต่อไปกัน นี่ไงมาแล้ว นะครับผมเดี๋ยวลองอีกสักเพลงหนึ่งสิ นี่เจอพอดีเลย เพลงนี้เก็บกด <laughs> หลายๆท่านกำลังเก็บกดกันนะครับผมก็ไม่ต่างกันอีกหนึ่งเพลง ครับผมนี่คือเพลงที่มีการเพิ่มเข้ามาในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมที่เป็นการอัปเดตเพลงตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันที่อาจารย์ต้อมท่านได้ทำการรวบรวมมาให้เรานะครับผมส่วนทั้งหมดตรงนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบคุณอาจารย์ผู้ประพันธ์มิดี้ทุกท่านนะครับรวมถึงอาจารย์อิทธิศักดิ์ศิริพัฒน์ที่ได้รวบรวมเพลงที่มีการแจกฟรีมาให้เราได้ฝึกขับร้องและร้องสังสรรค์กัน ที่ขาดไม่ได้ต้องขอกราบขอบคุณอาจารย์ต้อมเจ้าของ Facebook วงดนตรีคาราโอเกะนะครับที่ได้จัดทำเว็บบล็อกนะครับในการรวบรวมทั้งมิดี้และโปรแกรม Extreme karaoke ให้เราได้ฝึกขับร้องกันโดยที่ไม่ได้คิดมูลค่าค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผมรวมถึงเราเองที่เป็นผู้รีวิวนะครับเราก็ไม่มีการจำหน่ายโปรแกรมหรือว่ามิดี้เพลงใดๆเลยนะครับผมเราเพียงแค่รีวิวทุกท่านให้เห็นทราบว่าหากว่าเราต้องการที่จะมีโปรแกรมสักหนึ่งโปรแกรมในการฝึกขับร้องและร้องสังสรรค์กันเนี่ยเราควรจะหาแบบไหนดีนะครับโดยที่เราไม่ต้องถูกหลอก ให้กับมิจฉาชีพที่แอบอ้างในการ ขายโปรแกรมในช่องทางต่างๆนะครับผมส่วนตรงนี้เราสามารถนำไปฝึกขับร้องและร้องสังสรรค์กันได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับผมว่าหากว่าเราต้องการที่จะนำโปรแกรมใส่เข้าไปใน Handy Drive เนี่ยเราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่เราทำตามวิธีง่ายๆที่ปรากฏหน้าจอตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังมองหา Handy Drive ดีๆนะครับที่มีคุณภาพโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปซื้อเองนะครับผมสามารถกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ จะมีของ Shopee ในส่วนที่ผมใช้บริการอยู่นะครับผมเป็นร้านที่ได้รับความน่าเชื่อถือ และก็ Handy Drive ที่เรานำมาเนี่ยสามารถเอาโปรแกรม Extreme karaoke ตรงนี้ใส่เข้าไปได้เลย และนำไปฝึกขับร้องที่ต่างๆได้นะครับผม หากว่าเราซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ เราก็ไม่ต้องมาเจ็บใจทีหลังในที่สำคัญเราซื้อผ่าน Shopee เนี่ย มีปัญหาอะไรเราสามารถเคลมได้นะครับหากว่าซื้อมาแล้วปุ๊บ Handy Drive ไม่ทำงานเนี่ยก็สามารถกดเคลมสินค้าได้เลยได้เงินคืนด้วยหากว่าเราไปซื้อเองนะบางทีเกิดปัญหาขึ้นมาแก้ไขยากมากนะครับผมนี่คือสิ่งที่ผม ได้เรียนรู้และก็พยายามมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะครับผมว่าหากว่าเราจะซื้อสินค้าสักอย่างหนึ่งตอนนี้เราทำอย่างไรในช่วงที่เราไม่สามารถออกไปหาซื้อสินค้าได้อย่างสะดวกตามนิสัยตามปกติที่เราใช้วิถีชีวิตกันอยู่นะครับผม สำหรับวันนี้หากว่าใครนะครับผมกดติดตามแล้วต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับหากว่าใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสต่อไปเนี่ยเราก็จะมีลักษณะของเพลงคาราโอเกะแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมอาจจะ ถี่ขึ้นนะครับผมดังที่เคยปฏิบัติกันมานะครับผมขอบคุณทุกท่านในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ